นางงามระดับประเทศ โดดวีซ่าอเมริกา แบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์โดนแบล็คลิสต์ เช้าวงการขาอ่อน นางงามระดับประเทศโดดวีซ่าอเมริกา แบรนด์ที่เป็นสปอนเซอร์โดนแบล็คลิสต์ วิจารณ์ยับตัดสิทธิ์คนอื่น กลายเป็นเรื่องฉาวสุดๆในวงการนางงามเมื่อ Facebook Era Brand แบรนด์เสื้อผ้าที่เน้นสินค้าจากผลงานของชาวม้ง ได้จัดกิจกรรม The Design Hmong Thailand ซึ่งเป็นการประกวดแฟชั่นม้งในคอนเซปต์ ทุ่งดอกฝิ่น หาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวไปโชว์ผลงานในสหรัฐอเมริกาปีหน้า ทางแบรนด์และเอเจนซี่ก็เป็นสปอนเซอร์ให้ ชิงเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท แบรนด์ก็เฟ้นหาผู้เข้าประกวดตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แบรนด์ได้ประกาศยกเลิกการรับรองผู้ชนะที่เดินทางไปสหรัฐอเมริกาปีหน้า เนื่องจากปีนี้บุคคลที่แบรนด์ Era ส่งไป และได้รับการรับรองโดยองค์กร Chat ยู เอส เอ ไม่ยอมเดินทางกลับเมืองไทยตามวันเวลาที่กำหนด ทำให้แบรนด์ไม่สามารถรับรองบุคคลให้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาได้อีก ส่งผลกระทบถึงผู้ชนะที่ประกวดในรอบนี้ แบรนด์ยืนยันว่าในส่วนของผลงานนั้น ผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งยังได้ร่วมสร้างผลงานเสื้อผ้าหนึ่งคอลเลกชันเพื่อไปโชว์ที่สหรัฐอเมริกาแน่นอน แต่ทางผู้จัดขออภัยที่ไม่อาจทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ขอให้ผู้เข้าประกวดในปีนี้ทุกคนตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าหลังจากที่มีข่าวนี้ออกไปทำให้หลายคนชี้เป้าว่า สาวที่โดดวีซ่านั้นคือใคร ซึ่งก็มีคนหนึ่งบอกว่าเธอคือนางงามที่ได้รับมงกุฎระดับประเทศจากเวทีหนึ่ง หลายคนก็แอบเสียดายมากที่ติดตามและชื่นชอบเธอมานาน และไม่ใช่แค่ข่าวนี้จะดังในหมู่คนม้งในไทยเท่านั้น ในชุมชนของคนม้งในต่างแดนก็โพสต์ข้อความภาษาอังกฤษเพื่อตามหาตัวเธอ และบอกว่าผู้ที่ให้เธอพักอาศัยด้วยจะมีความผิด บางคนก็ชี้เป้าไปถึงโซเชียลมีเดียของเธอ ใน ติ๊กต็อก นั้นพบว่าเธอไม่ได้เคลื่อนไหวมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นที่ถกเถียง และอยากให้ทางแบรนด์หาแนวทางอื่น เพื่อพาผู้ชนะไปอเมริกา ขณะเดียวกันก็มีผู้บอกว่าตอนนี้แบรนด์และผู้จัดถูกแบล็คลิสต์ไม่สามารถให้สปอนเซอร์ใครได้อีก เพราะการกระทำของนางงามคนนี้คนเดียว ปัญหาเรื่องการโดดวีซ่าเป็นแรงงานผิดกฎหมายในต่างประเทศ แทบเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยากแล้วก็เรื้อรังมานาน โดยเป้าหมายที่คนส่วนใหญ่มักไปก็คือเกาหลีใต้ รวมทั้งสหรัฐอเมริกา แม้จะได้ขึ้นชื่อว่าขอวีซ่ายากเย็น แต่เมื่อคนขอวีซ่าได้แล้ว ก็มีจำนวนไม่น้อยที่กลายเป็นผีน้อยหรือโรบินฮูด